โซฟาจากเอสซิโลเนาะเพิ่นย้ายมาอยู่ที่เมืองเหล่างาม มาเขามาก็เจอกับเจ้าของร้านเพิ่นเลย
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโพเออไม่
โมแมนแล้ว
เออนี่เด้อในเมืองเรางามเด้อนี่เด้อ
เออมาเมืองเรางามต้องกินหยัง
ปลาหมึก เรากินปลาหมึก
เอ้อ
แกงหน่อไม้เด้อกินแกงหน่อไม้เด้อนี่เด้อ
ง่ายถ้วยนึงเอาอีกถ้วยนึงให้เขา
อ่ะพ่อบ่
มันไปสืบเนาะ
อ่า
เอสบายดีทุกคน วันนี้สะห้องอยู่ที่ เรางามเนาะบรรยากาศแบบบ่คุ้นหูคุ้นตาแม่นบ่ ตอนนี้แม่นตัวเมืองเรางามเลยใกล้ๆกับตลาดเนาะนี่เบิ่งแม่รถบรรยากาศแบบบ่คุ้นเคยเลย ตอนนี้มาอยู่ในห้างของน้าสาวกุ๊กเนาะก็เป็นน้องหลาสุดของอีแม่มื้อนี้มีการยกย้ายสายสวยหน่อยหนึงเนาะเพราะว่าโซฟาอ่าโซฟาจากเอสซิโลเนาะเพิ่นย้ายมาอยู่ที่เมืองเหล่างาม เพิ่นมาเพิ่นหลังจากที่เพิ่นมีครอบครัวแล้วเนาะเพิ่นก็ แยกออกจากพ่อจากแม่เนาะนี่คือหานเพิ่นเดี๋ยวสิพาไปหานพุ่นแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งพุ่นน่ะถือจองไปยิกุกซะมาถือจองหล่ออยู่ <laughs> ถือจองหล่ออยู่เนาะเดี๋ยวขอไปเบิ่งทางในหานเพิ่นเนาะเพราะว่าเรางามนี่เศรษฐกิจค่อนข้างจะดีกว่าเมืองคงหลายเท่าเลยแหละ ก็เลยทโซตัดสินใจย้ายมาอยู่เนาะเฮาก็มามื้อนี้มันเป็นการเปิดหานเพิ่น เฮ็ดหยังค่ะ
ดินแมว
อะไร ป้าแมวซะมาอันนี้แท้ แมวยังนี่บ่
แมวหวานนั่นนี่เลย
มันจะมาสีงานแท้เนาะ
<laughs> มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย แมวหลายแท้เอ้าอยู่นี่อีก
สิบสี่โต
ฮะแมวสิบสี่ตัว นี่มันน้องโบแอมโบสบายดีนะ
เนี่ย สบายดี
เจ้าของห้างขายเครื่อง อยู่ เทิงหน้าทางเนาะไปไกลไปไกลมากก็แวะได้พอดีเทิงหน้าปั๊มยังนี่โบ
ปั๊มน้ำมันขวัญใจ
ปั๊มน้ำมันขวัญใจอยู่เมืองเรางามเนาะจะมาเปิดนี่จักปีละลูก
สามปีปลายเลย
สามปีปลายละ เจ้าของห้างคนนี้โคตรงามเลยซึ่งเป็นร้านของสหองเนาะเพิ่นเป็นลูกผู้ น้องแม่เฮาน้องแม่เฮาผู้นี้เป็นผู้หลาและเพิ่นก็เป็นร้านหลาร้านหลา <laughs> แม่จะเฮ็ดกินอยู่ไสขอย่างมาเบิ่งเขาเฮ็ดกินน่ะอีแม่ว่าเฮ็ดอยู่นี่
แล้วเขาไปอันนั้นไปลวกปลาหมึกอยู่ข้างหลัง
บ่ ດຽວເຮົາຊິພາມາຣີວິວຮ້ານຕາໂຊເນາະ ມາເຂົ້າມາ ກໍເຈີ ກັບເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນເລີຍ
สบายดีครับ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโพเออไม่ไม่ไม่แล้ว
ບໍ່ແມ່ນ ແລ້ວ ເຈົ້າ
ฮะ
ແນະນຳພາຣີວິວຮ້ານເປັນຫຍັງຢູ່ໂຄ້ງມັນບໍ່ອັນນັ້ນບໍ່
เอ่อ
ຢູ່ໂຄ້ງ ເປັນຈັ່ງໃດຈະຄື ມາໜີປາຂ້ອຍ
อยู่โค้งหวะ อยู่โค้งมันหอนมันอยู่แล้วงามฝนตก
ແມ່ນ ຊັ້ນບໍ່ມາໄດ້ຈັກມື້ລະ
เย็น ป้อมมาเกิดว่าหานนี้บ่ทันได้นอนจักคืนเพราะว่า
โอ้
เพราะว่าเมื่อคืนเอาว่านี่เขาจัดเครื่องก่อนบางยาจังหสิบสองโมงยังจัดเครื่องอยู่นั่น
เอาแม่นบ่ฮักก็เปิดแม่นบ่
เออพวก อันนี้ก็ทันได้แล้ว
โอ้
มีแต่ทั้งหนาเบิ่งขึ้นแล้วซื่อ
เออเออเออแต่สิมาอยู่มานอนอยู่อยู่นี่เลยบ่
แล้วนี่จะเป็น แมนอยู่นี่แหละ
เอามีอะไรเด้ก็ต้องออกแต่เฮือนมาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนั่นแหละคือหน้าที่ของ
อืม อ่า บ่ต้องสู้เขาไกลนะบ่ต้องเขาไกลนะเอ้ย
หัวหน้าครอบครัว เอ้ยอุ้ยพารีวิวพารีวิวขายหยังแน่นี่
อันนี้จะเป็นเอ่อโซนลำโพง เอ็ม พี สาม เนาะ
เออ
เป็นลำโพงแบบทั้งบ่มีจอแล้วจะมีแบบมีจออีกนั่นแหละ
เอาลำโพงมีจอก็มี
เออจะเป็นพวกเอ่อ เอ็ม พี สี่ นะเป็นพวกมี
อ๋อ เอาโหดแท้เอาไปใส่รถติ
จอ เอ่อตัวนี้ฟังธรรมดาเลย
เอาขาดแท้
ตัวนี้สามารถบลูทูธ เอ็ม พี สี่ เขาบ่ได้โปรโมทปิดชื่อไว้ก่อน
เออพี่ซื้อไป
เขาบ่ได้ให้
เดี๋ยวเขามาเบิ่งอยู่ได้นี่เนาะ
จะเป็นขายโทรศัพท์ยี่ห้อต่างๆตัวนั้นภูมิใจตัวนั้นพุ่นน่ะหลายกว่า
บ่
อาจจะมีเคสมีกันแตกหลายๆรุ่น
อ่าฮะ
ส่วนหลายการรุ่นที่ลูกค้าถาม
เออรุ่นที่เขากำลังนิยม
จึงจึงสิได้มีในในอีกมือสองมือ
คือมาอยู่นี่อยู่แต่สองผัวเมียบ่เอาคือบ่มีห้องน้ำมีเฮ็ดจังได
เลย อ๋อตัวนี้เดี๋ยวยังอีกวันอาทิตย์เดี๋ยวเขาสร้างจะมาเบิ่งหือโซ่กำแพงหลังออกไป
โอ้เอาแตะกี้เซามันมันเป็นห้องจังซี่เลยแม่นบ่
แล้วเฮ็ดต่อ เป็นเป็นห้องเท่านี้เลยแล้วก็ประตูนี่เป็นประตูใหม่
อ๋อแล้วมาเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่เป็นเหล็กเฮ็ดให้มันเบาเวลาเอาขึ้นเอาลง
อ๋อ
แล้วอันนี้ห้าวนี่บ่มีเลยมาเจใส่เองเบิดอันนี้เฮ็ดเองเบิด
พากันเฮ็ดใส่ แม่นมันก็เป็นห้องโล่งๆคือคือเซานี่มันจังได๋นี่โซเบิดนี่
อันนี้ก็ซื้อซื้อเข้ามา คือเซาเบิดนี่บ่
อืม
ต้องซื้อเฮือนก่อนซื้อซื้อห้านก่อน
โอ้ซื้อเลยบ่
เอออันนี้เขาบ่ลงรายละเอียดหลายเออ
เออเออเออซื้อเลยคือว่าเซา
แล้วก็จ่ายแล้วในปีทมิจะหนักกว่าปีอื่นๆอยู่แล้วเพอเขาซื้อเฮือนนำแต่ก็ลงทุน
เออเออ อ่าฮะโอ้มีเฮือนอยู่หลังบ่
บ่ซื้อเฮือนอันนี้นะเออซื้อห้านซื้อห้าน
เออเป็นตัวหานี่เนาะโอเคโอเคแล้วสิจ้อนี่ออกดินเลิกจักเม็ดนี่
แม่น เลิกบ่ฮู้ว่าประมาณแปดเมตร
เอายังเพราะว่าหานี่ประมาณ
ห้านนี่ไปเมตรแล้วก็
แปดเมตรลงไปอีก
หลังนี่มันยังปล่อยเฮาเฮ็ดได้อยู่
อ๋อแล้วสิเฮ็ดเป็นห้องน้ำอิหยังหน่อยหนึง
เป็นเออแต่เฮาเฮาบ่ได้ไปแทกเฮาดูว่าห้านนี่แปด
เออเออเอออ๋อโอเคโอเคแล้วมาสิเฮ็ดหยังแหน่ในธุรกิจอยู่นี่
ตัวนี้จะเป็นโซนขายของธรรมดาของเราจะมีวิทยุพัดลมตู้เย็นเครื่องซักไฟฟ้าทั่วไปที่หาได้เนาะ
คือมีของนำ
อ๋อข้างหลังมีตู้เย็นเนี่ยท่านได้เรียน
เอ้ามีตู้เย็นพร้อมอีกโอ้คักแท้
เออ และนี่ทีมงานเฮานี่ทีมงานเฮานี่
สบายดีไอ้บีม
ทีมงานในการตัดต่อสอง เอส ศูนย์ เฮาเนาะ
เอานี่บ่โจตัวซื้อใหม่
เออตัวใหม่ตัวงอตรงกลางเออ
เออเฮาก็เห็นได้นี่
หูมันเป็นหูเดียวกันนะแต่มันมันแบ่งครึ่งแล้วมันคนละสี
เออข้อยก็ว่าเด้อ
มันต่อกันหูกันนี่นะแต่ว่ามันไม่แบบอันนี้ดวงอาทิตย์ตัวนี้ดอกไม้สีแดง
เออ อ๋อแบบนั้นเนาะจะว่าโอ้มีเสื้อนำพอดีลงเสื้อเลยเว้ย
เป็นหัวมาก อะไรจะเป็น อันนี้ทีมงาน อันนี้อันนี้ทีมงานตัดต่อ
เออแม่
อันนี้ที่อันนี้ทีมงานให้เสียงอันนี้นะ
พากเสียง
เออเตรียมเตรียม
อยู่ไกลไมค์พร้อมอีก
เตรียมให้เสียงผู้นี้นะเออ ที่เห็นแบบภาคการ์ตูนแบบหลายๆเสียงในนี่ผู้นี้ผู้เดียวเลยนี่นะ
โอ้แม่นบ่เออจากเอซิโลเนาะ
เออ เออ
เป็นยังคือย้ายมาอยู่นี่อยู่โคกมันเป็นจังได
มันมันกับอยู่โค้งกับธรรมดาแต่ว่าความรู้สึกเขานะมันเป็นโอกาสที่แบบว่า
โอกาสใหม่
โอกาสบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยโอกาสที่ดีหรือโอกาสที่บ่ดีเขาแบบ
อ่า
แต่ว่าตัวนี้เป็นโอกาสที่บ่ฮู้หยังเลย
การที่เราได้ออกจากจุดที่เราอยู่หรือว่าออกจาก comfort zone มาอยู่ในจุดใหม่การมาเฮ็ดสิ่งที่ใหม่ๆมันเป็นการท้าทายชีวิต
แม่น
ถ้าว่าเราไปได้ดีมันจะประสบผลสำเร็จไวกว่าเราอยู่ใน comfort zone ประมาณนี้เนาะมึงรู้บ่ comfort zone มันหยัง
เอ่อขีดจำกัดของตัวเอง
แม่นบ่ comfort zone แม่นบ่อนที่มันอยู่แล้วรู้สึกปลอดภัยแบบว่าคือ
เอ่อใน พื้นที่ บางทีเอออยู่
มึงอยู่นำแม่เออหั้นแหละคือแบบอยู่นำแม่เนาะจั่งใดก็ได้อยู่แล้วหั้นนะแต่ว่าเราต้องออกมาเพื่อแสวงหาสิ่งที่ใหม่กว่านี้อีกอนาคตบางเทื่อกูสิมาอยู่
safe zone อันนี้
<laughs> สองสอง
อันนี้นี่โอกาสแล้วก็ออกจากขอบนี่แบบมันมันกระทันหันไปลึก
อือฮึ เออไวว่า
เพราะว่า ฮู้ได้ข่าวว่าเฮ้ยมีดินวางปุ๊บให้เช่าปั๊บ
เออ เออ
มือต่อมาเมื่อในมือนั้นเพจมาไปเบิง
อ่าฮะ โอ
ไปเบิง้ตัดสินใจนอนเบิดคืนตัดสินใจซื้อเช้ามามาแปลงเลย
บ่
เออมันเป็นมันบ่แม่นว่าสิได้ตั้งใจ
ตัดสินใจจักมื้อนี่
คืนเดียว
คืนเดียวตัดสินใจย้ายถิ่นฐานได้พี่น้องสุดยอดเลย
บ่มันมันมันยังอยู่แบบว่าเฮายังคิดในหัวเดี๋ยวว่าเอ้ย
เออต้องต้องได้ออก
มีเงินเฮาเงินทุนเฮาเท่าใด
เออ
ของแล้วก็ค่าเช่าเฮาเฮาไหวบ่เฮาแบบว่าเอาง่ายคันอยู่ซื่อนี่ก็ยังพอเช่ามีค่าเช่าจ่าย
อ่าฮะ เออ เออ ค่าใช้จ่ายเออเออ
เออค่าเช่าห้องนี่ยังมีให้จะให้ผู้เดือนคันอยู่ซื่อเดะ
เออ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 
เออ หมายว่าเฮาก็ไหว
อืม
มีแต่เฮาต่อทุนพวกนี้พวกขายเครื่องพี่
อือฮึ
อืม
ค่อยๆไปเราต้องเริ่มจากศูนย์ไปจนฮอดสิบเนาะทุกอย่างต้องมีการก้าวเดินจากศูนย์ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม ว่าอันนี้บ่ได้บอกพี่น้องอะไรมื้อมื้อนั้นบ่ได้บอกหยังเลย
บ่บอกไผเบิด
มื้อนี้พวกเมียนหานแล้วเครื่องยังบ่ทันแล้วซ้ำ
เออหั้นแหละ
อันนี้ยังกองกันอยู่
ก็นั่นแหละเห็นแบบย้ายมาแบบปุ๊บปั๊บเห็นแต่เจ้าย้ายเครื่องเมื่อวานนี้บ่เปิดร้าน
อืม
อืมแล้วก็ย้ายมาแบบปุ๊บปั๊บเลยเนาะ
ปุบปับเลย
บ่บอกอีกคันเมียจะบ่ย่างใกล้ข้อยข้อยก็บ่จัก
บ่มันมันก็บ่แม่นว่าสิบ่บอกแต่ว่าก็อยากให้มันเปิดแล้วก่อนแล้วจะได้พี่น้องก็ต้องได้มากินมาหยังก็ได้บอกมื้อเดียวคือพ่อก็บอกกันแล้วก็บอกบาดเดียวเลย
เออ เออ แม่นโอ้โต๊ะตัวนี้ก็ได้ใช้งานเซยเนาะจากจากตั้งปลาอยู่หอบ่น่าเชื่อว่า
เฮ้ยบ่ตั้งปลาแล้วตั้งเฮ็ด YouTube ได้
อ่าสองเดือนนี้จักซับแล้ว
เออ มันจะบอกโดนแบนละเนี่ยเผลอๆจะโดนฟ้องลิขสิทธิ์ด้วย <laughs> คือจะโดนจับแล้วเนี่ย
ชื่อจะลอยจะลอยก็วิ่งวิ่งมาจามบ่าจะเดี๋ยวแบบ
นี่
จะจื้อแต่ว่าตัวว่า
มาทำนอน
เออนี่เด้อในเมืองเรางามเด้อนี่เด้อ
เออมาเมืองเรางานตกกินหยัง
ต้อง
ปลาหมึกปลาหมึก
ต้องกินปลาหมึก
เอ้
ทะเลเขามีแล้วงามเออเขามีทะเล
มีทะเลมีเนาะเรางานมีทะเลเนาะ
เขามีไก่ป๊อปด้วยไก่ป๊อปด้วย
เออมีไก่ป๊อปเนาะ
อ่ะยกยกยกขับคูดขับคูดเนาะขับคูดเด้ออยู่ดีแม่มันทุกคนเด้อ
อ่าเพิ่นมาขับคูนเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็มาขับคูนขึ้นเรือขึ้นหานของโซฟา ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้เนาะย่างไปทางหน้าหน่อยหนึ่งหั้นก็แม่นเป็นตลาดเช้า ตลาดเช้าที่แบบว่าเป็นเขตที่เขาค้าขายยามเช้าเนาะตอนเช้ามาแม่นคนสิหลาย และบัดนี้ทางข้างเรียงกันนี่ก็เป็นเป็นห้องแถวเป็นเขาเอิ้นว่า เออเป็นห้องแถวหั้นแหละให้คนเขาจะขายเครื่องเนาะร้านข้างก็เสริมสวยร้านขายเครื่องไฟฟ้าต่างๆนานาไปเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งของกินเด้อบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นมีการไหว้กันหยังหั้นนะแล้วก็มาเล่างามทั้งทีเนาะต้องได้กินของกินที่แบบว่าอยู่นี่หลายหั้นนะอาหารที่เป็นที่ขึ้นชื่อของเล่างามแอมทัดอู้มื้อนี้มีผู้สาวนำร้านข้อยได้นี่ฮักก็ใหญ่เดี๋ยวนี้เป็นสาวเบิดแล้วลูกหลาน อันนี้นี่เด้อีกรุ๊ปนี่เจ้าของเฮือนเด้อเอออยู่เล่างามนี่แม่นเพิ่นโลดแล้วนี่นี่แกงหน่อไม้เนาะยังต้มอยู่ทาหน่อไม้จืดแล้วก็สิจัดเมนูแซ่บๆเพราะว่ามาฮอดเล่างามทั้งทีต้องได้กินแกงหน่อไม้เด้เอ้ยทางหลังเพิ่นปลูกบักกะโพดใส่
ซะร้อย
มันซาลอยเนาะคุณน่ะเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งเพราะว่าอยู่เล่างามนี่นะมันเป็นเขตดินดำน้ำซุ่มเนาะเขตที่แบบว่าปลูกอิหยังก็งามเป็นเขตแห่งการผลิตเนาะบ่อนที่เขาผลิตผลผลิตต่างๆนานาเพราะว่าดินงามปลูกหยังก็งามบ่บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังก็งามได้เบิ่งเด้อแม้แต่เขาปลูกมันสลางเนาะเขาก็ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยปลูกมันต้นบ่แม่นมันสลางนี่กกสาลอยเอ้าเป็นหมากเลยได้นี่เอามีหมากเลยได้นี่หมากสาลอยนี่นี่สาลอยแล้วเป็นหมากเลยนี่กินได้ละตัวเพราะว่าดินเรานี่เป็นดินที่อันนั้นเป็นดินโล่งเนาะมาเที่ยวก่อนมันเป็นดินโล่งๆเลยโอ้มีกกกะเพรานำกกกะเพรากกมะพร้าวกกมะม่วงก็มีเอาซ้ำสิกินบาทนี่ขายดีบ่สนบ่ปานใดเนาะเขตเจ้านี้มันเป็นเขตที่แบบว่ามันเขาปลูกหมากไม้เนาะเขาเอิ้นว่าเขตแห่งการอุตสาหกรรมเขตอุตสาหกรรมเนาะเออมันเป็นเขตอุตสาหกรรมแล้วก็เฮ็ดให้เศรษฐกิจอยู่นี่ค่อนข้างจะดีดีกว่าอยู่เมืองคงได้เอื้อยว่าอยู่เมืองคงนี่ช่วงนี้เงียบเพิ่นบ่เอื้อยยังได้เลาะเซยอันเด้ผู้บ่าวผู้บ่าวมาหยังนี่ผู้บ่าวว่าแกงหน่อไม้เฮานี่สิใส่ผักนี่มันมีผักอันนั้นยอดมะอื้อเนาะ
นี่นี่สิไปใช้ได้
อืม
แล้วก็ผักกะแยงแล้วมักพริกลอ
ยอดมักเวอร์มัก
ยอดบักเวอร์แน่บ่
ดอกมักเวอร์แน่ดอกมักอื้อ
โอ้แล้วก็มีหมากอื้อนะนี่
มักอื้อ
ตลาดหลายหลายหมากอื้อหลายเถอะหลายว่าเออ
อืมพี่ลึกแน่อะไรนะเป็นกองเป็นกอง
กองทางมาอีกเนาะ
อืม
หลายๆจะมาทางใดทางดงบังเออทางลาดแห่งหลายนะทางบ้านนั้นทางน้องบัวหมอบอกไงอันพี่น้องเอ้ยเด้อมากินนำกัน
มาทางลัด แกงหน่อไม้เด้อกินแกงหน่อไม้เด้อนี่เด้อ
ตัวนึงให้เขา
พ่อบ่
ไปสืบเนาะ
อ่า
เอ๊ะ อาแกงหน่อไม้เอาเนี่ย อ้าวสองสองสามถ้วยแล้ว
โอ้ยอยาก
จะได้เสียบอยู่บ่
ซีมเลยว่าผู้ชายผู้ชายยังกระเด็น
และให้ต้องให้ผู้อาวุโสชิมแล้วเนาะจึงสิอันนั้น จึงสิรสชาติบอกรสชาติถือเด้
แซ่บบ่แล้วโอเค
ยังยังบ่ทันได้กิน
มันใกล้ว่าแซ่บมันบ่จักสิว่าเลยเอาอิหยังมาแลกบ่ได้แล้ว
บ่ใจอยากพัฒนาเนาะ
มาเพียก็บ่ได้
เพราะว่าสัตว์ป่า
บ่เออเพราะว่ามันของแท้
อยู่แล้วบ่เขา
บ่บ่พอกินเลยนะ
อร่อยแล้วแกงลงมาเสียบลึกเลย
ให้มันถือข้างๆนี่เผากบใส่อีก
แม่น
เผากบเออเผากบเผากบ แม่บ่น้องลูกกีเนาะเผากบ
แกงแบบเปล่าๆเด้
ใช่แห้งนัวครับ
เออเออบ่มีกระปูเนาอีกเนาะแต่นี่ใครประแดกขึ้นมายังว่าเหม็นเน่าที่อยู่แล้วนะ
เผากบใส่ข้างๆคนเลย
เนี่ยข่อยมาเฮ็ดได้ล่ะ
กินนะผมนี่
บวงยังยังยังเอาเบือกนะ
บรรยากาศกินแบบสามัคคีเนาะ
มาเด้อมาเด้อ กินแกงหน่อไม้เขาจ่ายเสร็จบ่เลือกแกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้เด้อ
อะไรคะบวง
หาบวงก็ได้บิน